หลายคนรอนะครับ โครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตตกลงเนี่ยจะประชุมกันเมื่อไหร่ 15 กุมภานี้ประชุมแล้ว โดยเรื่องของการประชุมเนี่ยก็น่าที่จะเอา คำเสนอต่างๆ ไม่ว่าจะกฤษฎีกา ปปช.หรืออะไรเงี้ยเอามาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับว่า เดือนพฤษภาคมที่เขาบอกว่าทุกคนจะได้อะไม่รู้ได้จริงไหม เพราะว่าพอเป็นพรบมันจะต้องมีการเข้าสภานะครับ ซึ่งก็ต้องตกลงกันให้แน่ชัดนะว่าพรรคร่วมจะเอาไหม แล้วเสียงสสที่จะสนับสนุนเนี่ยตามนั้นจริงหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะถ้าเอาเข้าสภาไปแล้ว กฎหมายโหวตแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย หรือสส ที่เขาจะโหวตเนี่ยเขากลัวว่าคนร้องไปร้องแล้วตกลงศาลตกลงฟันธงแล้วก็จะโดนย้อนเกร็ดโดยการให้เป็นในเรื่องของ ผิดจริยธรรมร้ายแรงมา เพราะว่าปปช.เขาออกเตือนแล้ว แต่ทำไมสสก็ยังไปสนับสนุนอยู่ขัดรัฐธรรมนูญผิดกฎหมายชัดเจนนู่นนี่นั่นซวยอีกไง ทีนี้ต้องไปเช็คเสียงให้มันแน่มันนอน เพราะว่า ถ้าสมมติเกิดโหวตวาระหนึ่งไปแล้ว แล้วไปเกลมาเนี่ยสสก็จะลำบากนะเธอ เอาเป็นว่ารอบนี้ต้องเช็คเสียงดีๆครับ เพราะว่ามันต้องใช้เสียงสสในการโหวตสนับสนุนเนาะซึ่งธรรมเนียมแล้วเนี่ยหากเอาเข้าสภาไปแล้วโหวตไม่ผ่านสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมี2แบบ นายกรัฐมนตรีลาออก ซึ่งก็จะมีผลทำให้รัฐมนตรีเนี่ยทุกคนพ้นจากตำแหน่งทันที 2. ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่